เมื่อสักครู่นี้อาจารย์นะเด็กที่ชอบวาดรูปครับอาจารย์นะวาดรูปสัตว์
ของเด็กเนี่ยของเด็กเนี่ย เด็กที่ชอบวาดรูป นะ
แล้วก็เป็นเหมือนกับฮิวายะก็ฮิวายะเป็น
ก็ คือเป็นความสามารถพิเศษเป็นงานอดิเรกอะไรก็แล้วแต่นะ
ความสามารถพิเศษ ครับเราชอบปั้นด้วย
ก็ หลีกเลี่ยงดีกว่า ถึงแม้ว่าจะมีทัศนะของนักวิชาการร่วมสมัยบางคนบอกว่า ถ้าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กเขาสามารถฝึกทักษะฝึกความชำนาญในการใช้มือใช้อะไรแบบนี้นะอันนี้มันเป็นเพียงแค่เหตุผล หนึ่งเท่านั้นแต่ว่าหลักการมันสำคัญกว่าเหตุผลนะหลักการเนี่ยสำคัญกว่าเหตุผลคำอธิบายที่มันไม่ได้มีตัวบทหลักฐานนั้นหลักฐานที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์เนี่ยสาปแช่งคนที่เป็นมุซอวิรินวัลมุซอวิรอตคนที่จำลองรูปขึ้นมาทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายคนโตผู้หญิงคนโตผู้ชายอะไรก็แล้วแต่ถ้าวาดรูปเนี่ยนะครับแล้วอยู่ในกรณีของบุคคลซึ่งที่เป็นอาเกนบาเล็กแล้วเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบตอนนี้การตัสวีรรูปเนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการบอกจะเป็นรูปวาดรูปจำลองรูปปั้นรูปพิมพ์รูปอะไรก็แล้วแต่ที่ทำขึ้นมาและมีเจตนาเพื่อให้เหมือนกับของที่เป็นมัคลูกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าเวลาเราจะวาดรูปไก่นี่จะวาดรูปไก่ให้เหมือนเป็ดไหมมันก็ไม่ใช่รูปวาดไก่ให้เหมือนภูเขาเหมือนต้นไม้ไม่มีใครก็ทำกันหรอกเราก็จะต้องวาดให้เหมือนไก่ยิ่งวาดได้เหมือนเท่าไหร่เขาแสดงว่าฝีมือเราเก่งมากฉะนั้นเราจึงต้องพยายามทำให้เหมือนที่สุด ทำให้เหมือนที่สุดฉะนั้นตรงนี้แหละคืออิลลาห์ที่นบีบอกว่าอัลลซีนะยูฎอฮิอูนะคอลกัลลอฮ์คนพวกนี้ต้องการจะทำให้เหมือนมัคลูกของอัลลอฮ์ ฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงดีกว่านะเราเอาใช้ความสามารถของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นสมมติเราวาดรูปเก่ง ลองไปวาดรูปอายะกุรอานไหม
อืม
อายะกุรอานมาเขียนให้มันสวยเลยกุลฮุลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุซะมัดเนี่ยหรือประโยคชะฮาดะห์ดุอาอิสติฆฟารอะไรศอลาวาตนบีมาเขียนข้อความพวกนี้ให้มันสวยให้มันเป็นลายศิลป์ที่มันคนทั่วไปเขาอ่านได้เขาจะได้เอาไปอ่านและกลายเป็นผลบุญกับเราผมว่าเนี่ยนำความรู้ความสามารถพิเศษแบบนี้มาใช้ นะให้มันเกิดเป็นกุศลผลบุญโอ้ฝีมือเราดี <coughs> ทำงานฝีมือที่ มันอะไร มันได้เป็นผลบุญนะเอามาเขียนเป็นลายศิลป์เป็นหะดีษเป็นข้อความอะไรที่มันเป็นข้อคิดเป็นฮิกมะห์ นะข้อคิดเป็นฮิกมะห์อะไรก็แล้วแต่ที่ ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ลองนึกฮิกมะห์สักหนึ่งข้อที่ว่าน่าเขียน
อืม
อะไรล่ะ ลองนึกสิ เดี๋ยวเผื่อน้องจะได้เขียน นะที่เป็นฮิกมะห์เป็นอนุสติเตือนใจ นะ
อืมอัสไซฟ
อัลวักตุกัสไซฟีอ่านแบบแม่ที่อาจารย์รอมฎอนว่าเนี่ย
อัลวักตุกัสไซฟ อัลวักตุกัสไซฟ
เวลา ระยะเวลาการเวลาเนี่ยเปรียบเสมือนกับมีดเหมือนกับดาบอะไรเงี้ยนะก็แค่เขียนเสร็จแล้วก็เราก็ให้ความหมายด้วยคนก็จะได้
อืม
เอาไปใช้เป็นข้อคิดอะไรแบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่า
อืม อืม ครับ
ยิ่งปั้นนี่ยิ่งไม่สมควรใหญ่เลย
อืมมันไปสร้าง
นะยิ่งปั้นนี่นะครับ
ครับ
หลีกเลี่ยงเลยนะครับ
ก็ลองดูอย่างอื่นนะที่เหมือนกับว่า
นะขอดุอาให้อัลลอฮฺประทาน โอกาสทำในสิ่งอื่นที่ทดแทนนะทำในสิ่งอื่นที่ทดแทนครับ